There's no place I'd rather be.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเปิดกาชาตามล่าชินระและก็เบนิมารุนะครับผม ก็เพิ่มโอกาสวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ ตอนสี่ทุ่มพอดีเป๊ะเลยนะครับผม ผมก็จะมาเปิดใน ไอ ดี หนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่มันประมาณสี่ทุ่มแล้วนะ ก็ถ้าเกิดว่าผมพูดเสียงแหบหรือว่าเสียงแบบว่าตะกุกตะกัก หรือไม่ก็เสียงมันขาดหายไปแบบพูดไม่ค่อยชัดก็ขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่ามันดึกแล้วนะครับผม ก็จะมาเปิดใน ไอ ดี หนึ่ง เองนะ ไอ ดี หนึ่ง เนี่ยก็อยากได้ชินระครับผม เอาง่ายเลยก็คืออยากได้ชินระนะครับ เพราะว่า อ่า อยากเอามาเป็นตัวแท้งแล้วก็ตัวสลับตำแหน่งกับศัตรูครับผม พูดง่ายๆคือพูดง่ายๆเลยก็คือเอามาป่วน เอามาป่วนให้แบบ เอามาป่วนพร้อมกับโคนี่พลันชิปครับ เออ อันจริงๆคือตัวเนี้ยมันคล้ายๆกับเอเลนเยเกอร์มากๆเลยนะ เพราะว่า skill มันคล้ายๆมากเลยนะครับผม แต่ว่า skill ที่หนึ่งเนี่ยมันเหมือนเอา อ่า เหมือนเอา skill ที่หนึ่งของนัตสึมาด้วยนะครับผม เออ แต่ว่าเป็นความสามารถที่สุดท้ายของโคลาโบกอบลินสเลเยอร์นะครับ ก็ง่ายๆก็คือเหมือนเอา อ่า จุดเด่นของแต่ละ collabo มารวมกันใน collabo FIRE FORCE นะครับผม แล้วก็เบนิมารุนะครับก็อยากได้เหมือนกัน เพราะว่าจะลองเอามาใช้ดูเพราะว่ามันมี buff แม่นยำทักษะและก็ buff barrier นะครับผมให้เพื่อนให้พักพวกนะ ส่วน skill หนึ่งเนี่ยก็พอจะใช้ได้อยู่นะครับผม มันก็พอจะใช้ได้อยู่แต่ว่าไม่มียกเลิกอมตะ มันก็จะเป็นปัญหาอยู่นะครับ และก็แร่เยอะด้วย ทั้งสองตัวนี้นะครับแร่เยอะเหมือนกันนะครับผม ผมก็เลยคิดว่า อ่ะ เปิดเก้าร้อย ruby แล้วก็จะไม่เปิดแล้ว แล้วก็จะไม่เปิดแล้วใน ไอ ดี หนึ่งนะ เพราะว่าจะเก็บดอง ruby ไป อ่า ไปเปิดเกียร์คริสต์มาสแล้วครับผม ก็ถึงแม้ว่าจะเปิดได้ประมาณสองร้อย ruby สี่ร้อย ruby แต่ก็ยังดีที่เปิดได้ครับผม เออ แต่ผมขอดูก่อนนะว่า ถ้าเกิดว่าเปิดหกร้อย ruby แล้ว มันมีลางว่าจะเปิดไม่ได้ ผมก็เลยก็อยากจะหยุดอยู่แต่ว่า อ่ะ ไม่เป็นไร เก้าร้อย ruby เลยดีกว่านะครับผม เพราะว่ามันไม่อยากกักไว้อะ เดี๋ยวมันจะเสียอารมณ์นะครับ เออ มา สามร้อย ruby แรกเลยดีกว่านะครับผม Let's go ครับ ก็เพิ่งเพิ่มโอกาสมาหมาดๆเลยนะครับ ผม ผมก็ยังไม่ได้ดูใน ผมก็ยังไม่ได้ดูในกลุ่ม LINE Rangers เลยนะว่าใครได้ไปแล้วบ้างนะครับผม กลุ่ม Facebook นะ น่าจะมีคนเปิดได้เกลื่อนกลาดแล้วแหละ แต่ผมก็ไม่น่าจะได้หรอกมั้ง เดนนิสรถขนมะนาวนะครับ ตัวนี้ก็เอาไปย่อยนะครับผม แต่ก่อนเป็น พี หนึ่งร้อย ได้อยู่ แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นได้หรือเปล่านะครับ เจมส์รู้สึกนะครับ ตัวนี้ก็ ย่อยแน่นอนครับผม ตัวนี้มาบ่อยมากนะครับผม โอ้โห แดนกรรมการแจกใบเหลืองนะครับ บ่นเยอะโดนใบเหลืองไปเลยสินะครับผม โอ้โห ดูดิคุณผู้ชม ก็ ปึ๊บ โอ้โห บราวน์มอเตอร์โบ๊ทนะครับ ผมก็อ่าน live stream เสร็จนะครับผมก็เลยเสียงแบบเริ่มหายหายแล้วนะครับ แล้วก็บวกกับตอนกลางคืนด้วย มันก็เลยเสียงเป็นแบบนี้นะครับ ขออภัยจริงๆนะครับผม โอเค โอ้โหซันลี่ตะบองเพชรนะครับ เฮ้ย เพิ่มโอกาสจริงหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าหลอกขายนะเนี่ยซันลี่ตะบองเพชร เฮ้ย ตัวใดก็ได้อะตัวใหม่ ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ครับผม คืออยากเอามารีวิว โอ้โห บราวน์เด็กประถม โอ้โห ตัวนี้มาบ่อยมากนะครับ Red Cap Red Cap Edward เรียบร้อยครับ สามร้อย ruby แรกนะครับผม ไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวยกเลิกประมาณ เจ็ด ครั้งนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ let's go ขอชินล่านะครับ ไม่ก็เบนิมารุนะครับผม อันตรงเบนิมารุเนี่ย ชื่อมันคล้ายๆกับเบนิชื่อมันเหมือนกับเบนิมารุสลามนะ ก็อยากจะเอาลองมา ก็อยากจะเอามาอ่าเอามาประดับ ไอ ดี ด้วยนะครับ เออ มันแบบจะได้มีชื่อเก๋ๆเบนิมารุซ้ำกันนะครับผม ชื่อซ้ำกัน โอเคซันลี่รถเข็นเด็กน้อยนะครับ ตอนนี้ก็เก็บได้นะ เอาไว้เล่นสเต็ปพิเศษสเต็ปหลักได้หมดนะครับ โอ้โห ตัวนี้มาบ่อยมากเลยอ่ะคุณผู้ชม เจมส์รถศึกนะ ย่อยนะ ย่อยย่อยโอ้โห ตัวนี้ก็มาบ่อยเหมือนกันนะครับ ไม่อยากจะพูดเลยนะครับผมว่าย่อยนะครับ เร็วหนารูด เร็วหนาพูดต้นไม้ โอ้โห ดูดิคุณผู้ชม ดูดูทางเกมไทยของผมอ่ะ โอ้โห อุตส่าห์เปิดตอนเพิ่มโอกาสมาใหม่ๆนะ นี่แหละครับผมก็ เอ้ย บอส โอ้โห ผมมีแล้วนะครับ โอ้ โอ้โห เสียดาย ถ้าเกิดว่าบอสจระเข้นะครับ ไปออกใน ไอ ดี หก ของผมนะ บอกเลยว่ามีเฮนะครับ ผมจะได้มี damage ธาตุน้ำใช้ แล้วผมก็จะปั้นเป็นร่าง Ultra Max เลยนะครับ เออ สลับเป็น Hyper Max ด้วยนะครับ แต่ผมมีแล้วไง โอ้ เสียดาย คุณที่กองเชียร์นะครับ ก็เก็บไว้ก็ได้นะครับผมซัลลี่มาลาคัสเรียบร้อย โอเค มา รอบสุดท้ายครับ ผมจะไม่ออกจากหน้าต่างแล้วกัน ผมจะไม่อ่ารีรีดวงแล้วกัน ผมจะเปิดไปเลยนะครับ เป็นไงเป็นกันหรือว่าสลับอ่ารอบนี้นะครับ เก้าร้อย ruby นี้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็คือจบ ถ้าได้ก็คือดีนะครับ ก็ ผมเดาว่าคริสต์มาสน่าจะมาประมาณอ่าสัปดาห์ที่สองนะครับ สัปดาห์ที่สองของเดือนธันวาคม แต่ไม่รู้ว่าวันไหนนะ ก็เอาแล้วแล้วกันนะครับผมก็ ลุ้นเอาแล้วกันนะครับ ก็น่าจะรีลีกได้สองลีกนะครับ ก็อาจจะมี ruby ประมาณ สองร้อย สามร้อย แหละสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ ฮิเมะ โอ้โหริอานะครับผมไม่เอา โอ้โห ชินละไปไหนเนี่ยกับเมนี่มารุนะครับ โอ้โหแฮร์รี่แฮร์รี่ เฮ้ยคุณผู้ชมใครได้ตัวใหม่บอกผมหน่อยนะ ใครได้ตัวใหม่บอกผมหน่อยนะครับ ผมไม่ได้นะครับ โอ้โหโคดี้เทวีอ่างอาบน้ำเลยครับ อันนี้คือตัดพ้อเลยนะ ผมตัดพ้อเลย ไม่ได้แน่ๆเลยอะโอ้โห อินเดียนแดนเจสสิก้านะครับ มาแบบนี้คือแบบ ไม่น่าได้นะครับผม นั่นไงว่าแหละเทพีวีนัสโคนี่ โอเค บาวเค้กโอเคครับผม เรียบร้อย เก้าร้อย ruby นะครับผม ผลสรุปคือไม่ได้นะ ขอบอกตรงๆว่ามันได้ยากมากนะครับผม สำหรับสำหรับตอนนี้นะ สำหรับผมในตอนนี้นะครับ คือเปิดไม่ได้เลย โอ้โห เกลือยันกบอ่ะคุณผู้ชมดูดิ โอ้โหไอเดียสลามผมมันจะเกลือยันกบเลยเหรอ สุดจัดเลยอ่ะคุณผู้ชม โอเคโอเคโอเค ซื้อไปแล้วละกันนะครับผม โอเค เกลือก็ให้มันเกลือไปสุดเลย มา ชินละไม่ออก เบนี่มารุไม่ออกนะคุณผู้ชม โอ้โหโคนิมิโกะนะครับ เก้าร้อย ruby หายไปกับเกลือนะครับผม หายไปกับทะเลนะครับ โอเค ขอรับ ไอ ดี ขอรับ เอ่อ ขอรับคนเข้ากิลก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่ารับได้ โอเค ขออภัยจริงๆนะครับผม เพราะว่าไม่มีตัว max อย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ โอเค กิลเทมเพสนะครับ ก็ยังต้องการ อ่า สมาชิกกิลอยู่นะ ที่ว่างหกที่นะครับ สามารถขอเข้ามาได้เลยนะครับผม ผมก็ยังรับเรื่อยๆ อ่า กติกาก็คือต้องมีตัว max อย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ เป็นร่าง Ultra Max แปดดาว หรือว่าร่าง Hyper Max แปดดาวก็ได้ ผมก็จะรับอยู่นะครับ อ่ะ ไอ ดี โฮทาโร่ผมก็ มีตัว collabo ครบสอง collabo เลยนะครับ ก็ ผมคิดว่า collabo Fire Force ผมไม่น่าจะเติมแล้วก็ไม่น่าจะเก็บครับผม ผมจะหาสุ่มกาชาเกียร์คริสต์มาสดีกว่า Xmas นะครับ เพราะว่าจะเอามาใส่ให้แต่ละตัวเลยเห็นไหม คือแบบแต่ละตัวคือขาดแคลนมากเลยอ่ะ ทั้งเกียร์อาวุธ เกียร์ป้องกัน แล้วก็เกียร์เครื่องแต่งกาย เอากระดิ่งมาใส่อะครับ กระดิ่งเนี่ยผมจะใส่ให้บาวไฟนะ แล้วก็ฮิมาวารินะครับ โยมิก็ด้วยนะครับผม แล้วก็ลูเดียสนะครับ แล้วก็สลีอสูรขาวนะครับผม แล้วก็พวก อ่า คาถาผู้พิเศษคริสต์มาสเนี่ยก็ใส่ให้พวก อ่า ตัวไหนดีอ่ะ นี่ยังไง บราวอัลตร้าแบ็กนะครับ แล้วก็เอลิสนะครับผมสลีอสูรขาวนะครับ บอสจระเข้ก็ได้นะครับผม แล้วก็เอาคอนเนี่ยสลับให้บราวอัลตร้าแบ็กนะครับ ส่วนเสื้อคริสต์มาสเนี่ยผมน่าจะไม่ได้ใส่ให้ใคร อาจจะใส่ให้บอสจระเข้ก็ได้นะครับ ถ้าได้มาเอลิสก็ด้วยนะครับผม เออ ประมาณนี้นะครับ บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าผมเก็บ ruby ไปสุ่มคริสต์มาสได้ประมาณ สามพัน ruby อ่ะ บอกเลยว่า ไอ ดี นี้คือแบบเกียร์จะสวยอยู่นะครับผม และถ้าเกิดว่าผมพอใจ เกียร์คริสต์มาสแล้ว แล้วมัน ruby มันเหลือเนี่ย ผมจะเอาไปสุ่มเกียร์นี้ครับ เกียร์ collabo นี้ ผมอยากได้ผมอ่าหมวกของมากิมากๆสำหรับ ไอ ดี ห้า นะ เออ เพราะว่ามันมีต้าน skill หลบ skill แล้วก็ลดแร่ครับผมในช่องเครื่องแต่งกาย ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันเป็นอะไรที่มากๆครับผม คือ option option ที่สี่เนี่ยเป็นใช้ skill ก็ได้ หรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้ครับผม เออ เป็นอะไรก็ได้นะครับ คือแบบครบครบเครื่องมากอ่ะ เหมือนกับเครื่องประดับคริสต์มาสเกียร์เจ็ดดาวเลยนะครับ โอเคสำหรับ ไอ ดี หนึ่ง นะครับเก้าร้อย ruby ก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ หลังจากที่ดวงดีเปิดได้โคนี่นักพนันมือโปร ที่เหลือก็ไม่ได้อะไรเลยครับผม ได้มูลริยางด้วยในกาชา เจ็ดจุดห้า ปีนะครับ และมันก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับผม หลังจากนั้น เกียร์ก็ดวงไม่ค่อยดีด้วยนะครับผม และมาเดือนนี้เก้าร้อย ruby ไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรเลยครับ โอ้โห ผมนี่ไม่มีดวงกับการเปิดกาชาตอนใหม่ๆจริงใช่ไหม คือส่วนมากที่ผมเปิดกาชาตอนใหม่ๆอ่ะคุณผู้ชมจะสังเกตได้ไหมว่าผมอ่ะไม่ค่อยมีดวงกับการเปิดกาชาตอนใหม่ๆเลย ส่วนใหญ่จะได้แต่ตัวกากๆไม่ได้ตัวใหม่นะครับ แล้วก็แล้วก็ถึงแม้ว่าจะได้ตัวใหม่ มันก็ได้ตัวซ้ำอยู่ดีนะครับ เออ แต่ผมอ่ะจะไปดวงดีตอนที่แบบว่าสุ่มไปเฮ้อะอะไรแบบเนี้ยปล่อยวางแล้วอะครับ มันก็จะได้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงได้ขนาดได้ได้ในตอนนั้นนะครับ ได้ตอนสิ้นหวังนะ เออ แปลกๆแฮะเนาะ โอเค โอ้โห แต่ละคนคือแบบแต่ละทีมคือสุดจัดเลยนะ ผมน่าจะสู้ไม่ไหวนะครับ แต่ก็น่าจะสู้ไหวอ่ะ คือผมมีทีมที่จะสู้ไหวอยู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวขอดูหน่อยซิว่าทีมไหนจะสู้ได้ ผมจะสู้ได้ ทีมนี้หรอ ทีมนี้ไม่น่าจะสู้ไหวนะครับ ก็ลองทีมนี้ดูแล้วกันนะครับ เจมมืดแม็ก เจอโคนี่สล็อตแม็กดูซินะครับ อ่ะ แล้วก็กลุ่ม LINE Rangers กลุ่มที่ สิบเจ็ด ของผมนะครับ ผมก็ได้ทำการเอ่อสร้างมานานแล้วนะครับ ก็เข้าได้เลยนะ สมาชิกมีอยู่ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ กว่าคนแล้วตอนนี้ เหมือนมันจะอ่าลองเข้าดูนะ ถ้าเกิดว่าเข้าไม่ได้ก็ลองทักแชทส่วนตัวผมมา หรือไม่ก็เอาง่ายเลยก็คือลองคอมเมนต์ในคลิปผมดูแล้วกันนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนนะ บอกว่าพี่ครับอ่าลิงก์เข้ากลุ่ม LINE Rangers กลุ่มที่ สิบเจ็ด มันเข้าไม่ได้ครับ ผมก็ถ้าเกิดว่าผมว่าง ผมจะไปแก้ให้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมว่างนะ เออ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ลำพังผมคนเดียวคือแบบ โอ้โห งานเยอะอะไรเยอะคือแบบเวลาว่างแทบไม่มีนะครับผม ก็เวลาว่างก็คือเวลาว่างในการพักผ่อนนี่แหละ ในการนอนนี่แหละครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ ทำไม โอ้โห โตหนืดคือสุดจัดเลย ผมไม่น่าสู้กับทีมนี้เลยคุณผู้ชมดูดิ โอ้โห ขอดูก่อนนะ ขอดูก่อน โอ้โห โอ้โห เกียร์คริสต์มาสแม่เจ้า เกียร์ต่างๆนานา โอเค ผมเลือกตีทีมผิดแล้วนะครับ โอเค โอเค แสงมืดแม็กพวกนี้ผมจะไม่ค่อยตีแล้วนะครับ เพราะว่า โอ้โห มันสุดจัดอะ คือแบบแบกได้ทั้งทีมอะ แสงมืดแม็กอะ หรือว่าแสงมืดธรรมดา แต่ว่าตัวสุดจัดอะ คือแบบขนาดเลเวลร้อยสี่สิบ คือแบบแสงมืดคือก็ยังโหดอะอะ โห โหดแบบ โอ้โห โหด โหด โหดข้ามหน้าข้ามตาโคโลโบเลย คุณผู้ชมคิดเอาแล้วกันนะ เป็นธาตุพิเศษของทางเกมจริงๆนะ เออ ทำให้โหดมากๆอะ โหดกว่าโคโลโบเลยด้วยซ้ำนะครับ เออ โหดกว่าหลายโคโลโบเลยด้วยซ้ำนะครับ โอเค มา โคโลโบนี้ผมคิดว่าตัวที่ใช้ได้ก็น่าจะเป็นเบนิมารุกับชินระนะ ชินระเนี่ยน่าจะใช้ได้ดีที่สุดแล้วแหละ แต่ผมยังไม่เคยเอามาลองใช้เพราะว่ายังไม่ได้ตัวนะ แล้วก็ยังไม่ได้เอามาทดสอบด้วยนะครับผม โอเค รอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วกันนะครับสำหรับการ เอ่อ เล่น พี วี พี แล้วก็สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็เปิดกาชาตามล่า ตัวโคโลโบ เรนเจอร์นะครับ Fire Force ชินระ และก็เบนิมารุนะครับ ผลสรุปก็คือ เก้าร้อย รูบี้นะครับผม ตามคลิปเลย สภาพผมก็ <laughs> ไม่อยากจะพูดเลยนะครับผม เก้าร้อย รูบี้นะครับ ไม่มีดวง ผมนี่ไม่มีดวงกับการเปิดตอนมาใหม่ๆเลยนะ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ยังเหลือเวลาเพิ่มโอกาสอีก หก วันนะ ก็ยังเปิดได้เรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวก็หา ไอ ดี อื่นมาเปิดแหละนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม โคจิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่คอยสนับสนุนแล้วก็ดูคลิปจนดูคลิปนี้จนจบนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน มาเตเนมินา บ๊ายบายครับผม